สวัสดีค่ะ อ้าวอายแล้วสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ใครคะเนี่ย
Hikmahเองค่ะ
วันนี้ Hikmah จะมาทำอะไรคะ
เล่นโดมิโนค่ะ
อ๋อเล่นยังไงคะเนี่ยอธิบาย
เล่นเอาอันนี้มาต่อกันให้เหมือนค่ะ
อ๋อนี่ต่อกันให้เหมือนให้สีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใครหมดก่อนชนะ
ใช่ค่ะ
เอาคนละกี่ตัวคะ
15 ตัวค่ะ
15ตัวมาเริ่ม
เริ่มเล่นกันเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเลือก โดมิโนนะคะ คนละ 15 ตัวนะคะ เพื่อจะเริ่มเล่นนะคะ
เรา
ก่อนจะเริ่มเราต้องมาเป่ายิงฉุบก่อนว่าใครจะเป็นคนเริ่มแรก มาเริ่มก่อนจ้ะ ไปมาค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆ จนกว่า โดมิโน ที่อยู่ในมือแล้วก็ที่เป็นตัวจั่วจะหมดนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าใครชนะนะคะ โดยการที่โดมิโนหมดก่อน หรือว่าต้องมานับแต้มกันนะคะ อันนี้ก็ไปดูกันเลยนะคะว่า ใครจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะนะคะ
ไม่มี ไม่มี มีหนูมี
มี หมามี
10
ไม่มี มานะ มีแล้วไปตรงนู้นก่อนมาจะได้ต่อ ตา Hikmah
มีอันเดียวค่ะ
มาไม่มีมาจัว ไม่มี เปล่า
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีนับแต้ม
ไม่
เราก็จะมานับแต้มกันนะคะ หลังจากที่ตัวจั่วหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกน้องๆในการนับแต้มนับตัวเลขนะคะว่า จะนับได้ถึงตัวไหนนะคะ จะนับต่อไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกในของน้องๆในการนับเลขค่ะ
22 24 26 27 28 29 30 32 33 34 35 36 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 มี 54
54 มะมี36มะน้อยกว่า มะชนะตาที่หนึ่ง